รถสวยสุดชิคขวัญใจวัยรุ่นต้องรุ่นนี้เลยจ้า สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเซลล์หนิงที่ตุนกระตังอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้จะพามาชมกับเจ้านี่เลยนะคะ น้อง Mitsubishi Mirage คันนี้บอกเลยว่าคุณลูกค้าที่มองหารถเล็กๆ น่ารักขับง่ายๆ ถูกใจแน่นอน คันนี้ปี 2022 เลยนะ ไมล์วิ่งเพียง 14,000 โลเท่านั้นเองนะคุณลูกค้าค่ะ เดี๋ยวก่อนอื่นเราพาไปชมรอบๆคันกันเลย เป็นยังไงบ้างคะกับเจ้า Mitsubishi Mirage 1.2 Dynamic Shield ปี 2022 ออโต้คันนี้ บอกเลยว่าคุณลูกค้าที่ชอบคันนี้นะ ราคาเบาๆเลยค่ะ เพียง 349,000 บาทเท่านั้นนะคะ เครดิตดีไม่ต้องใช้เงินออกรถ ฟรีจอง ฟรีจัด ฟรีค่าดำเนินการ ฟรีโอน ที่สำคัญพร้อมรับ ประกันเครื่องเกียร์ให้สูงสุดถึง 6 ปีเต็มกันไปเลย คันนี้ผ่อนเพียง 6,000 บาทต่อเดือนเท่านั้นนะคุณลูกค้าค่ะผ่อน 6,000 บาทไม่ต้องใช้เงินออกรถ ไม่มีที่ไหนคุ้มเท่าที่นี่อีกแล้วนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่อยากเข้ามาชมรถนะคะหรือว่าอยากติดตามดูคันอื่น สามารถติดตามได้ทางเพจ Facebook นะคะ YouTube หรือว่า TikTok เดี๋ยวจะใส่ช่องทางการติดต่อไว้ข้างล่างให้นะคะสำหรับวันนี้ขออนุญาตขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะ จะเป็นรถรุ่นไหนเดี๋ยวตามมาดูกันเลยจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย